สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสร้างรูปห้าเหลี่ยมด้านเท่าในการใช้วงเวียนค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะแทนค่าจุดตรงจุดกึ่งกลางของวงกลมให้เป็นจุด B แล้วก็ตรงนี้ให้กลายเป็นจุด A นะคะ แล้วเราก็ใช้วงเวียนนะคะ จิ้มไปที่จุด A แล้วก็ให้มันห่างกับจุด B นิดนึงนะคะ หลังจากนั้นก็ให้ ทางเป็น เส้นอย่างนี้นะคะ ทำทั้งด้านบนด้านล่างเลยนะคะ แล้วก็มาจิ้มที่จุด B ค่ะ ไม่ต้องปรับขนาดนะคะ แล้วก็ใส่จุดลงไปค่ะ จุดตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นจุด AB นะคะ ส่วนจุดตรงนี้ค่ะ ขอแทนเป็นจุด BA ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ใช้ไม้บรรทัดค่ะ ลากจากจุด AB มาจุด BA อย่างนี้นะคะ หลังจากนั้น เราก็ สร้างจุดตรงนี้นะคะ ให้เป็นจุด C ค่ะ และเราก็ใช้ จุด C ลาก จิ้มไว้ที่จุด C หลังจากนั้นก็ กำหนดกับเส้นตรงนี้นะคะ แล้วก็ตวัดมาอย่างนี้ค่ะ แล้วเราก็ ขยับข้ามมานะคะ ปุ๊บ อย่างนี้ค่ะ ตรงนี้จะได้เป็นจุด ตรงนี้นะคะ ขอสร้างเป็นจุด D ค่ะ หลังจากนั้น เราก็จะมา ลากจากจุด D มาตรงเส้นนี้นะคะ ชึบ ก็จะได้ตรงนี้นะคะ มี A B C D แล้วตรงนี้ก็ต้องกลายเป็นจุด E นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ แทนจุด D เป็น 1 ค่ะ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ จุด D กับจุด E แต่เราตวัดเพิ่มขึ้นค่ะ ให้ตรงนี้นะคะ แทนเป็น 2 ค่ะ ฝั่งเดียวฝั่ง C ก็ทำเหมือนกันนะคะ ยึด D เป็นหลักค่ะ D กับ C ก็จะได้จุดตรงนี้นะคะ เป็น3ค่ะ แล้วก็ จุด E กับจุด กับตรงนี้ค่ะ เราจิ้มไปเลยไม่ต้องขยับ จุด2กับ ตรงนี้นะคะ ไม่ต้องปรับค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยวัดระยะจาก DC มาแล้วนี่เลย เนี่ยตรงนี้นะคะที่เราวัดระยะกับ DC มาแล้ว เราก็ไม่ต้องขยับนะคะ แล้วก็มาจิ้มตรงจุดที่2ค่ะ แล้วก็ พุบมาอย่างนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะแทนเป็น1 2 3 ตรงนี้ขอแทนเป็น จุดที่4ค่ะ ชุบ แล้วเราก็จิ้มจุด3แล้วเราก็จะวัดมาอย่างนี้ จุด3กับจุด BA นะคะ ชุบ จุดตรงนี้ก็จะแทนเป็น5ค่ะ จะเป็นจุดที่5นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็โยง มันอาจจะดูไม่ค่อยชัดนะคะ ขออภัยค่ะ แล้วก็โยงเส้นที่1มา2นะคะ จุดที่1มาจุดที่2ใช้ปากกาแดงโยงนะคะ จะได้เห็นชัดๆ แล้วก็จุดที่1มาจุดที่3จุด3ไป5จุด2มา4หลังจากนั้นก็ จุดสุดท้ายคู่สุดท้าย4มา5ค่ะ ก็จะได้เป็น ห้าเหลี่ยมด้านเท่าอย่างนี้ค่ะ แล้วเราก็มาลองวัดดูนะคะ 5.5 5.5 5.5 5.5 5.5 อย่างนี้นะคะ ยาว ก็จะได้ ความยาว ด้านละ 5.5 เซนติเมตรค่ะ